นี่ครับทีมงานน้องๆน้องแนนพี่แนนครับพี่แนนพี่แอน
นะครับ ไปด้วยครับไปด้วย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 ครับไปด้วยครับไปด้วยครับโอ้โห มาพร้อมกันเลยนะครับ พร้อมครับ
เอาไกด์
ปิดประตู
วันนี้เราจะไปไหนกันคะไกด์
วันนี้
วันนี้เราจะขึ้น
มีพี่โจ้แห่ง
โจ้ครับ
อมรินทร์ครับจะพาขึ้นไปท่องเที่ยว
วัดภูไม้ฮาวนะครับ
วัดภูไม้ฮาว
ข้างบน
พี่โจ้กดเป็นปะเนี่ย ฮะ
ภูไม้ฮาว
วัดภูผาหาว
เป็นอีกสถานที่หนึ่งของ
โอ้โหนี่
นี
บ้านกกอก
ดงห่ลวง
ไปแล้วครับ
เอาละฮะ
โอ้โหสวยงามครับสวยงาม
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
นี่
โอ้ สวย
ไปชมข้างบนกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ๋อ
FC
โอ้
สองข้างทางเขียวชอุ่ม
เนี่ย
ต้นไม้อุดมสมบูรณ์มาก
ไม่เจ๋งดีนะ เราทำเองด้วยอ่ะแบบโอ้โหน่า โอ้โห ดูดิ
ดูสอง
ดูดิ
ข้างกระเช้า
เราจะขึ้นไปถึงข้างบนอยู่ใช่ไหม
ข้างบนเลย
ดูดิ ดูดิโอ้โห
โอ้โหเขียวขจี
แล้วมัน
เดี๋ยวจะพาชมครับ
ครับเขียวขจี
เฮ้ย
แหล่งธรรมชาติ
เขียวขจี น้องแนนรู้สึกไงน้องแนน
ของ
โอ้โห
พี่แนนรู้สึกไงครับ
โอเคนะตอนนี้กำลังคิดว่าเราจะขึ้นไปถึงข้างบนไหม
อำเภอ ดงหลวง วัดภูผาหาว
ขึ้นไหมฮะถึงไหมฮะ
ถึงไหมอะ
ไม่รู้
พี่ว่าเราจะถึงไหม
ดีครับดีครับโอ้โหเขียวขจีครับ
โดยที่มี
พี่โจ
พี่โจ้ทำไมมันเริ่มช้าลงอะ
พี่โจ้เป็นโชเฟอร์
เออ
โชเฟอร์วันนี้เป็นโชเฟอร์รถกระเช้า
โชเฟอร์
รถกระเช้าครับ
โอ้โห ดูดิ
วันนี้มี
เนี่ย
กระเช้าพาขึ้น
เฮ้ยสูงอ่ะเนี่ยสูงอ่ะเนี่ย
ถ้าลำพังเราเดินคงไม่ไหวนะเราต้องใช้กระเช้ากระเช้าอย่างเดียว
ก็จะเดินท่าทางจะแย่
เฮ้ยแต่ว่าน้ำโอ้โหมาเที่ยวได้
แย่ โอ้
นี่ครับไม้แดงต้นไม้แดง เขียวขจีนะครับ
ดูไกด์อธิบายนะฮะ
ครับ
ไกด์อธิบาย ต้นไม้
ต้นไม้ครับเนี่ยเขียวขจีครับ
อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับต้นไม้อันนี้เรากำลังขึ้นเขาอยู่นะครับ
อุดมสมบูรณ์ วันนี้พาทีมงานพี่แนนนะครับพี่ชัยแล้วก็พี่แอนนะครับขึ้นไปที่วัดป่าภูไม้ฮาวไปชมข้างบนว่า
เป็นไงบ้าง
โห
อะไรสวยงามขนาดไหน
สวยงามมากครับแต่ว่าเราขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
ดูด้านล่างครับ โอ้โห
โอ้ดูล่างดูล่างดูล่าง
ด้านล่างครับด้านล่าง
ดูล่างเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์ โหล่างสวย
ด้านล่างสวยมากครับ
โหดูดิ
ถ้าเรามองออกไปเนาะ
นี่ฮะ
โอ้โห
ภูเขาหมดเลยนะ
เดี๋ยวมันจะถ้าเราขึ้นไปมันจะมี
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
อีกมุมที่เราเห็
เราจะล้อมรอบอยู่
นแก้งกอกที่เราไปถ่าย
เขา
MV วันนั้นนะ
ครับ
ใช่
นี่ครั้งแรกนะครับของชมพู่เพชรนะครับเนี่ย
ครับ
<laughs> สวยงามสวยสวยจริงเลย
เนี่ยอันนี้มะค่าแต้นะครับเนี่ยที่เราที่เป็นคดี
อ๋อ อ๋อ
อันนี้มะค่าแต้ข้างๆเนี่ยกิ่งหักลงมาเลยแสดงว่าลมพายุแรงมาก
อ๋อ
มะค่าแต้กิ่งหักเลย
อืม
ประทับใจนี่มาครั้งที่สองแล้วครั้งที่สอง
โอ้ยอันนี้สวยสวยจริง
ครั้งแรกที่มา
สวยงามมากครับ
เจอลูกสาวพี่แท่งด้วย
ใคร
อาทิตย์แท่งทองลูกสาวเนี่ยเป็นนักร้องใช่เจอที่นี่แหละที่มาครั้งแรกเจอน้องด้วย
มาเนี่ยเหรอ
ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์
อืม น่ามาเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่ง
อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ วัด
วัดอะไรนะพี่โจ้
วัดป่าภูไม้ฮาวครับ
ที่นี่คือวัดป่าภูไม้ฮาว
วัดป่าภูไม้ฮาวครับวัดป่าภูไม้ฮาว อยู่ที่กกตูมใช่ไหมครับ
บ้านกกตูม
บ้านกกตูมครับ
บ้านกกตูมครับ ติดกับกกอกแล้วครับ
ธรรมชาติ
อยู่ไม่ไกลจากบ้านกกอกมาก
ใช่ใช่ติดติดกันแล้วครับ
แนะนำมาเที่ยวครับแนะนำมา พวกที่
ตอนนี้
อ๋อ
ศรัทธานั่งสมาธิเนี่ย้
เราก็ใกล้ถึงแล ว
อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
ธรรมชาติสวยงามครับ
นี่นะครับ
สวยงามมาก
สวยมาก
โอ้
สวยงาม
ไปแล้วครับนี่ครับ
อันนี้คือไผ่ป่าไผ่ที่
วันนี้ มีรถกระเช้าพาขึ้นพาลง
คนที่เขาทำข้าวหลามอ่ะนะ ก็จะมาเอาไม้ไผ่ป่าเนี้ยทำข้าวหลามทำข้าวหลาม
อืม
ต้นไผ่ที่นี่สวยมากครับ อุดมธรรมชาติด้วยต้นไม้
โหจริงๆถ้าไม่มีรถกระเช้านี่ก็เดินนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วยิ่งกว่าภูผาแอกอะแมนนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนแล้วนะคะ
ใกล้ถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ด้านบนภูเขา
รถกระเช้าก็จะเทียบท่า
เก็บแล้วนะครับ
ชี้ทีครับชี้ที
นี่ถึงแล้วนะครับ จอดกระเช้าของวัด ด้านบนภูเขา
มาให้โชเฟอร์เรานะครับ พี่โจ้
ทีมงานเรา
อ้าวมีรถมารอเราด้วยอ่ะดูดิ
โจ้เอาเลย เออเยี่ยมเลยอ่ะ
มีรถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว มีรถสไลด์มารอเราด้วยนะ
ไปไงเนี่ยไปไงเนี่ย
เราถึงที่หมายแล้วครับนี
ตอนนี้ถึงที่หมายแล้ว
ไปไงเนี่ย
่พี่ชัยครับ
นะครับ
ไปไงเนี่ย
จ๊ะเอ๋
<laughs> เอาพี่โจ
เรา
พี่โจดู
เรา
ว่าพี่โจให้แต่ทง
เราใส่กันเองอะ
อ๋อโอเค
เปิดประตูด้วย
มีผู้มีประสบการณ์ครับประสบการณ์ในการขึ้น
ไปทีละคลิปก่อน
ข้างล่างข้างล่าง พี่ชัยว่ากี่เป็นกิโลไหมเนี่ย
โอ้ยโล
ฮะ
เป็นโลพี่
โอ้
เหรอ
โลหนึ่งประมาณได้โลหนึ่ง
ประมาณเนี่ยลงได้เลย
เออไกลอยู่นะ
เท่ากับ หัวแอกนะที่เราไปเนาะ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่พอกันครับ
โล
อ๋อนี่ครับ โอ้มีรถมารับ
รู้แล้วครับ